กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนจ้า สาวพิมพ์พาเพลินสาวลาวคนไกลบ้านคนเก่าคนเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้า เอาวิธีล้างหอยต้มหอยมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งแก่พี่น้องจ้าช่วงแลงๆช่วงแลงๆพาแลงพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังกินแลงพี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์ก็ว่าสิบ่เฮ็ดหยังล้างหอยเรียบร้อยก็สิพาพี่พาน้องไปเอาปลานิลมาเผาตัวใหญ่ๆสู่ลูกสู่เต้ากินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆแซ่บๆว่าซั่นเว้ากันเนาะพุ่นน่ะ มาพี่น้องขั้นตอนล้างหอยแล้วเราจะมาล้างปลาพี่น้องเอ้ยไปตามสเต็ปพี่น้องเอ้ยนี่แหละจ้ะชีวิตแม่บ้านอยู่เฮือนคือเฮาก็ได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ก็แก๊กแก๊กล้างถ้วยล้างจานล้าง นึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ หลังจากเราล้างมือล้างหอยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเราจะพาพี่น้องไปต้มไปลวกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ อ่าจับสะเหลาสะเหลาสั้นๆพี่น้องเอ้าเฮ็ดอีหยังเนาะแม่ใหญ่นี่มาอ้างหอยพี่น้องหอยงามงามพี่น้องพุ่นน่ะหน่วยตุ๊ปุติปิใส่ตำบักหุ่งยามมื้อแลงเฮาพี่น้องจ้าไป ไปล้างปลาน้ำสาวพิมพ์พาเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปลานิลตัวใหญ่ๆอ้วนๆตุปุตุปิคือสาวพิมพ์นี่แหละพี่น้องจ้าพุ่นน่ะอุ้ยตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย สิไปมักใส่เกลือโอบเกลือหลายๆปิ้งสู่ลูกกินแซ่บๆคิดอยากพอดี ลูกสาวเพิ่นบ่อยากเด้พี่น้องมีแต่สาวพิมพ์ได้คิดอยากกินปลา จากเฮาล้างปลาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิบ่เฮ็ดหยังเด้พี่น้องล้างปลาล้างเคิบหน้าเคิบหลังมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยันแต่ปลาบ่สะอาดพี่น้องพลิกหน้าพลิกหลังพลิกหลังพลิกหน้าปีนไปปีนมาอยู่นั่นล่ะพี่น้องตามสไตล์ข้อยล่ะพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ค่ำแลงลมลมค่ำก็ตกลงตกแลงโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักว่าอีหยังพากอีหยังไปแล้วได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย บางกันกันไปพี่น้องเป็นม่วนๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ยามแลงบ้านข้อยก็สิประมาณนี้มื้อใดมีโอกาสว่างๆสาวพิมพ์สิพาไปไร่ไปนาไปถ่ายบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องป๊าดโต บรรยากาศทุ่งนาสาวพิมพ์นี่สุดยอดบรรยากาศดีไปตาหน่ายพี่น้องเอ้ย มาอ่างปลาใหญ่พี่น้องมาได้ปลาตัวบักใหญ่อ้วนๆไปพี่น้องไปนำกันพี่น้องเฮาถือกล้องไปได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยจ้า นี่ราคาเขาเอิ้นนะมือใหม่หัดเฮ็ดหัดทำพี่น้องจ้าขอฝากพี่ฝากน้อง ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนแน่เด้อนี่แหละจ้ะ มาเผาเกลือนำกันพี่น้องเอ้ยเอาเกลือใส่ปลาแล้วก็เผาพี่น้องเฮ็ดแซ่บๆกินกันพี่น้อง มา ไผลุกลุกพี่น้องพุ่นน่ะค่อยดังไฟไว้กากา เอาเกลือใส่ได้บัดนี้แล้วก็สิมาย่างปลาขี้เถ้าโหยก่อนเนาะพี่น้องยันไผไหม้ปลาเนาะ หลังจากเราขี้เถ้าโหยอั่นใส่หน้าเตาไว้แล้วพี่น้องเราก็จะเอาเกลือมาโอบปลาพี่น้องนี่ย่างเข้าไปในครัวอีกพี่น้อง ใส่ดักดึกดักดึกดักพี่น้องเอ้ยคนดากใหญ่ก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของพี่น้องเอ้ยจ้ะ ครั้งแรกที่ได้มาเฮียนพากย์เสียงเด้อพี่น้องจ้าครั้งแรกคลิปแรกที่ เฮียนพากย์ใหม่ ตัวเก่าน่ะเคยพากย์ไปได้โดนๆแล้วมันลืมแล้วพี่น้องจ้านี่จ้ะ เอาเกลือใส่สีละลายจักหน้อยพี่น้องนี่โอบเข้าไปเลย หลังจากเฮาสิโอบเกลือใส่ปลาเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งหม้อลวกหอยเฮาเด้พี่น้องอืม ยังวนมาหมองหอยหมองเก่าเด้พี่น้องคือมันยังบ่จบเด้ มาแล้วบัดนี้เอาเกลือใส่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอา โขกเข้าไปสิบ่เค็มสติอีหลาคำแพงเอ้ยพุ่นน่ะ ใส่เกลือหลายๆแล้วมันจึงแซ่บพุ่นน่ะอู้เค็มก็สร้างมันว่ะเฮากินเนื้อมันมันจึงหวานว่ะ เรียบร้อยเอาปลาขึ้นเตาเรียบร้อยยังบ่สะใจพี่น้องยังหอบเกลือมาโอบอีกอยู่พี่น้องเอ้ยแนมบ่เห็นเฮาตกปลาเห็นแต่เกลือขาวโอกโลกอยู่พี่น้อง มาไปต่อกันเฮา ไปเบิ่งหม้อหอยน้ำข่อยเพิ่นว่าไปไปพี่น้องย่างมาเพิ่นน่ะ นำมากันยังมาบ่ยังบ่แล้วอยู่ยังปลาอีกตอนหนึ่งสองตอนที่ซื้อมาอยู่พี่น้อง นำมาล้าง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 แล้วพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วก็สิมาใส่เกลือมักใส่เกลือเรียบร้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้ไปต้มกินมื้ออื่นเช้าพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดแนวกินมันได้หลายคาบต้องเฮ็ดแนวกินให้มันได้หลายคาบเนาะพี่น้องเอาล้างล้างล้างของข่อยนี่ งานไม่ใหญ่จริงนะวิว่ะงานใดงานนั้นเฮ็ดแนวกินเต็มหม้อหญ้าจมทุกงานพี่น้อง มาหลังจากเราล้างปลาแล้วพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำไข่พี่น้องไป ไปน้ำกันเลยพี่น้องเอาปลาเข้าตู้เย็นไว้บัดนี้ไปเราไปหาลวกหอยเอาเลย เมนูหอยเฮาพะละแล้วพี่น้องไปไปน้ำกันเลย น้ำมันน้ำร้อนจะเดือดพี่น้องพดบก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 ใส่กระใส่เกลือลงไปน้อยนึงนี่แหละจ้ะสูตรฉันจ้ะ เกลือลงไปน้อยนึงพี่น้อง พอเกลือลงไปน้อยนึงปึ๊บปั๊บแล้วฉันก็จะเทหอยลงไปหอยที่เราสิมาลวกพี่น้องหม้อเดือดๆเด้ คนไปคนมาคนมาคนไปคนไปคนมานี่มันนี่ผงใส่หน้ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำหอย พอคนไปคนมาได้ทีได้ทางแล้วพี่น้องมาอีกจักหน่อยนึงเราก็จะมาเอาออกล้าง พอเรามาล้างแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ยิ่งคือเฮาเนาะเลือดนักสู้มันหลายเด้ พอเราล้างแล้วเรียบร้อยปึ๊บ จากนั้นเราก็สิย่างออกไปพี่น้องออกไปเราก็จะไปหวดข้าวหวดน้ำมาค้างอีเด้พี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันพี่น้องเพื่อมันสิค่ำเพื่อมันสิค่ำเพื่อมันสิมืดเนาะพี่น้องเนาะไปไปไปพี่น้อง เบิ่งหอยค่อยพี่น้องเอ้ยหัวงามจุ้ยขาวจุ้นพุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคันลวกแล้วนี่ล่ะพี่น้องหัวหอยน้อยๆพอดีไปตักแซ่บ ตักกินตัวละคำเลยพี่น้องเอ้ยใส่ตำบักหุ่งพี่น้องมาลวกใส่ตำบักหุ่งขายยามเช้าพี่น้องจ๋า มาหลังจากนั้นก็สิมายืนพลอยให้พี่น้องเบิ่งไปเฮาบ่มีแนวเฮ็ดเฮาใบเข้าดีกว่าพะนะ เอาแล้วเอาหวดมาพี่น้องคือเอิ้นหวดมาพี่น้องอืมบ้านข้อยก็เอิ้นหวดพี่น้องกุมดึงเข้ามาปู๊ยัดใส่กรงเข้าจะว่าแน่นอึ้งตึงพี่น้อง ดีว่าข่อยเป็นคนกล้ามใหญ่พี่น้องงัดขึ้นมาเลยพี่น้องโงนเข้าโงนนะ งัดขึ้นมาพี่น้องเอาเอาเอาหอยกูสิโตน้อยซะนะว่ะปงหม้อบาดนี้พี่น้องว้ายหอยสิจ้อยพะนะลวกโดนบ่ได้มันหดไว้เด้หอยเนาะ เอาว่าแต่น้องลืมหยังบ่ฮู้บ่ปิดปิดไปเอาหม้อ หม้ออันหวดขึ้นมาเอ่อหม้อหนึ่งบ่เป็นหวดบ่ผิด มาก็มาใบเข้าต่อจกไปจกมาจกมาจกไปพี่น้อง ใจเข้าจนว่าละเอียดเรียบร้อย อันก้อนน้อยๆมันจึงสุกง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ใจไปใจไปพี่น้องพอได้ใจไปแล้วเรียบร้อยปึ๊บนะ สิค้างหอดเข้าคลิปไว้แล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดกันไปซ่องเบิ่งเตาปลาคือเก่าแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ใจเข้าไปซะก่อน เอาใจไปนานแล้วให้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะกะคลิปมันจะยาวอยู่จักน้อยนึงพี่น้อง อดสาอดเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อจ้าพุ่นน่ะ ใจเข้าไปพุ่นน่ะชีวิตยามมื้อแลง อืม ยากกว่าฉันก็คือสิบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย ถามว่าขายของขายหยังแน่พี่น้องหนึ่งตำบักหุ่งสองขายน้ำปั่น สามขายทอดลูกชิ้นสี่ขายของซ้ำพี่น้องเอาลงไปคนเดียวสี่ห้าอย่างพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็เมื่อยนำชีวิตเจ้าของพี่น้องเอ้ย ขายของก็ลำบากเลยพี่น้องหาเช้ากินค่ำนี่ก็ได้ คนมักคนบ่มักก็ธรรมดาละพี่น้องขายของสู้ไปชีวิตข่อย เป็นลูกไก่ลูกเป็ดตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยอยู่สปป.ลาวพี่น้องได้พัดพัดมาอยู่จังหวัดขอนแก่นเฮาประเทศไทย มาอยู่ไปสู้ไปเนาะพี่น้องเอ้ยชีวิตข่อยนี่ก็ได้ พัดพาดมาพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็มาอยู่น้ำเพิ่นได้สิบกว่าปีนี่แหละพี่น้องเอ้ยจ้ะ คนฮักก็มีคนซังก็มีธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่างบ้านต่างเมืองเนาะต่างพี่ต่าง นั้นมาเจอกันแต่ว่าไอ้น้องข่อยพี่น้องเอ้ยหาสาวอยู่น้ำกันเมาะๆแม่ๆดีกันคือหยังพี่น้องฮักแพงกันคือหยังนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยมาอยู่ก็สู้ไปพี่น้องเบิ่งในชีวิตข่อย เฮ็ดของขายเด้อพี่น้องเตรียมไว้พร้อมเด้อนี่เตรียมไว้ขายของมื้ออื่นเด้อนี่เครื่องใส่ตำบักหุ่งตำปลานะ มาล้างทำความสะอาดจักสี่หาน้ำพี่น้องเอ้ย ประวัติศาสตร์หัวเดียวกระเทียมลีบพี่น้องมาอยู่ อืมผัวเขาบ่มีอันผัวมาอยู่น้ำผัวกับลูกกับเต้าพี่น้องเอ้ยชีวิตข่อย สู้ไปหาไปอีหลาเอ้ยตัวบ่เฮ็ดตัวบ่หาตัวก็บ่ได้กินคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าอีหลีสมัยเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามักลอยข่อยขาวจุนพุน ขาวปานหน้าแม่ค้าเก็บถ้วยเก็บจานขึ้นสันก่อนพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปชมสวนย่อมทางหลังบ้านสวนมะยมมะเยี่ยมบ่ได้ใหญ่บ่ได้หยังเฮาเด้ เล็กๆน้อยๆพอได้เก็บกินมีมักนงมักนาวพี่น้องเอ้ยมีผัก เฮาปลูกพอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย ยามว่างๆก็เฮ็ดมะละกอแก๊กหลังบ้านไปเนาะพี่น้องจ๋าถ้วยเก็บจานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเก็บบ่วงเก็บหยังแล้วปะ พาพี่พาน้องออกไปหาชมเบิ่งผลทางนอกผลพี่น้อง บรรยากาศสวนเฮาปะพี่น้องเบิ่งหน้าตาเป็นจังไดมาจังใดพี่น้องจ๋า ล้างก่อนหม้อหน่อยนี่ขี้หูขี้ตาพี่น้องอ่ะจัดไปถูถูขัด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 นี่แหละอารมณ์ศูนย์พี่น้องขัดยังกะเกียงเบิด นี่ล่ะพะนะเอ้าเมื่อใดสิค่ำเมื่อใดสิแจ้งชีวิตคนเฮาหาอยู่หากินธรรมดาเนาะพี่น้องนะจ้ะสู้ไป หาไปพี่น้องจ้า เอาล้างไปคัดไปถูไปเรียบร้อยพี่น้องหม้อเดียวเดียวปะพี่น้องไปเบิ่งสวนย่อมน้อยๆข่อยอยู่หลังบ้านพี่น้อง ไปไปเผาเบิ่งไปส่องเบิ่งปลาเผาเฮาว่ามันสิเป็นจังใดมาจังใดหน้าดำแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเผาพาละย่างไปเบิ่งอยู่พาละฮอดหม้อปลาอยู่พี่น้องปะ ไปรับกันเลย มาส่องเบิ่งปลาก่อนอันดับแรกพี่น้องโอ้เป็นจังได๋ส่องหน้าส่องหลังเอ้าเอาเอาเอา พลิกได้บ่เนาะปีนได้บ่เนาะนี่จ้ะเพิ่นว่าเอ้ยเฮ็ดสบายมากพะนะมีไม้อันนึงพะนะกับแนวคีบปีนปั๊บพะนะ ตกบ่เนาะตกเตาบ่เนาะตกบ่เนาะปีนปั๊บลงหั่นซะเนาะได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เอ้อเพิ่นว่าสิโซโอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่พลิก ปั๊บบ่นึงได้เลย เอาเขี่ยไผขี้เถ้าไฟก็ลุกขึ้นวือๆขี้เถ้าใส่พี่น้องอยู่ใส่ขี้เถ้าขี้เถ้าพะนะ ส่วนส่วนส่วนใส่เชียวใส่โอ้ยพี่น้องเกือบบ่ได้กินปลาไฟลุกวือๆเลยพี่น้องน้ำมันปลามันย่อยลงเนาะ นั่งไปนั่งมาบ่มีแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้พี่น้องอันนี้ว่างเว้าน้ำพี่น้ำน้องเผาปลาเผาปลาพี่น้องยันแมวมากินปลาพุ่นน่ะโอ้ยว่ะ แมวอยู่ไสสิมากินปลาเจ้าเด้สาวพิมพ์เอ้ยว่ะไปตอนนี้นั่งไปนั่งมายันมัน ท่านผู้ชมเหงาเนาะพี่น้องไปไปท่านผู้ชมไปเบิ่งสวนยำไว้สวนน้อยๆไปตาฮักพุ่นน่ะไปข้อยสิพาไปเบิ่งว่ะ ปลามักนาวอีกพุ่นนะ ภาษาต้นมักนาวซื้อกะสิอ้างเด้บัดนี้พี่น้องจ้า นะมาเขามีฮอดต้นมักนาวพุ่นน่ะมาข้อยสิไปอ้างเจ้ามามามื้อนั่งเผาปลาแล้วพุ่นน่ะ มาเลยบัดนี้ส่วนพี่ส่วนน้องไปแล้วบัดนี้ไป หลังบ้านเฮาพุ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าไปเพิ่นก็พลอยไปนางอันนี้เออชีวิตข้อยได้มาอยู่นี่โอ้ยลำบากแฮงพี่น้องเอ๋ยจ้าเบิ่งเอ็นดูมื้อฉันได้เด้อจ้าจ้ะนะ ฉันสู้ซนชีวิตว่าซั่นมีลูกสองคนเพิ่นให้ว่าไปเนาะนางงามอันนี้อื้อ หญิงหนึ่งชายหนึ่งลูกชายหลาก็อีอันอีหลาน้อยพะนะ นี่ล่ะจ้าชีวิตข้อยหลังบ้านข้อยปลูกฮอดปักปังไว้กินเองพะนะพะนะนี่ล่ะแกงใส่หอยแซ่บแซ่บเพิ่นว่า จักอยู่สิได้มักหน่วยหอยเพิ่นน่ะแกงใส่หอยแซ่บแซ่บเพิ่นเห็นบ่ต้นมักนาวต้นมักนาวเพิ่นน่ะโอ้ยอ้างฮอดต้นมักนาวให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นน่ะ โพดโพได้เด้อเพิ่นน่ะย่างมาแล้วบาดนี้ คิดพอได้ว่ามื้ออื่นขายตำบักหุ่งบักนาวเบิดพี่น้องสิไปง้อยโตโปเตดเปดเด้บัดนี้ เคยเห็นบ่จ๊ะ ตีของของลิ้นลูกเด้บาดนี้ ล่าสุด ปีนได้บัดนี้หาหม้องปีนขึ้นพี่น้อง ตายขึ้นทางใดน้อเนาะ แม่อุดอ้วนดักต้นๆอยู่ขึ้นทางใดว่าซั่นน่ะ งมหน้างมหลังงมหลังงมหน้าพี่น้องเอาดึงเสื้อลงจักหน่อยปกดากไว้ก่อนดากต้นโพดพุ่นนะ ยื้อแล้วว่านี่เพิ่นก็ยื้อเอาแล้วนางงามพุ่นน่ะ ปิดเบิ่งพี่น้องหน่วยหน่วยมีแต่หน่วยตึงๆน้ำหลายๆซะเด้พี่น้องพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนเด้อพี่น้องผิวมันขี้ลายแต่ว่าน้ำมันหลายพี่น้อง นี่แหละอ่อนซ้อนหลายพี่น้องหลังบ้านเฮาก็ปลูกมีทูนมีหยังก็พอได้เก็บกินนะพี่น้องพุ่นน่ะ บรรยากาศหลังบ้านก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นบ่จ๊ะปู๊บรรยากาศดีแฮงพุ่นน่ะ มามาแบบนี้นะเฮ็ดพี่น้องอ้างมักนาวแล้วค่อยเตะของลิ้นลูกปีนเลยนางงำลงหลุมเลย อ่ะพี่น้องมามาเบิ่งมักนาวพุ่นภาษาซำนี้ก็อยากอ้างเด้พี่น้องเอ้ยอืม นี่แหละเพิ่นว่า บ้านเมืองหมู่เขาอ้างเงินอ้างคำเจ้าของอ้างมักนาวพี่น้องส่ำนี้ก็ภูมิใจกับชีวิตเจ้าของสิ่งที่เป็นเนาะพี่น้องเนาะจ้า มาพี่น้อง หลังจากนั้นก็กลับเบิ่งเบี้ยหมกพริก ใบพี่สังเขาเจ้าเอิ้นหาใบผักกะบ่เบิ่นผักกะเพราพี่น้องบัวละพากินกับโอ้เนื้อย่างแซ่บอยู่พี่น้องหอมๆซะเด้นะข้อยก็มักอยู่อันนี้ มันก็หอมๆแซ่บๆเลยเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ เพิ่นตะไคร้เพิ่นนี่ก็เต็กตะไคร้มาย่ำมาแหย่มเกิดหั้นนะโอ้ยแต่อีตนสาดผักตะไคร้เพิ่นนะพี่น้องปะบ๊ายบายส่ำนี้เด้อแล้วค่อยเจอกันใหม่พะนะคลิปหน้า เพราะว่าตอนนี้เผาปลาก่อนปลาสิไผไหม้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะที่ติดตามชมและ เบิ่งคลิปสาวพิมพาเพลินนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายขอขอบคุณทุกคนทุกคนเลยค่ะ